I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real.
ที่ไปที่มาของบริษัท miHoYo เกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วบริษัท miHoYo มีผลงานอะไรบ้าง สวัสดีครับ Sandbox Channel และผมก็จะมาพูดถึงประวัติของ miHoYo คร่าวๆ ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ บริษัทของ miHoYo นั้น เกิดจากการก่อตั้งของบัณฑิต 3 คน ที่จบจากมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวถง ซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษาที่มีความเชื่อและมีความชอบอะไรที่เหมือนกัน ทั้งในเทคโนโลยี วัฒนธรรมของอนิเมะ การ์ตูน และเกม เกิดเป็นบริษัท miHoYo ขึ้นในปีคศ 2012 หรือพศ 2555 ทั้ง 3 คนเรียกตัวเองว่าโอตาคุ จึงเป็นที่มาของสโลแกนประจำบริษัทว่า Tech Otaku Save the World และบริษัท miHoYo ก็ได้มีการพัฒนาเกมออกมาหลาย ๆ รูปแบบ ในส่วนตัวผมเอง ผมเคยเล่นเกม Gun Girl C หรืออีกชื่อหนึ่งคือฮงไกกักคุเอ็น ซึ่งตอนนี้ได้ปิดบริการไปแล้ว และปัจจุบัน miHoYo ก็มีเกมที่เปิดให้บริการอยู่มากมาย ตัวอย่างเช่น Honkai Impact 3 Genshin Impact Tears of Themis และในเกม Genshin Impact ที่ตัวผมเล่นอยู่ ก็มีต้นแบบมาจากเกมดังๆมากมาย เช่น Zelda ส่วนใครที่รู้จักบริษัท miHoYo จากเกมอะไรบ้าง คอมเมนต์และแสดงความเห็นกันได้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ